ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็นำแนวทางตัวเลขวิ่งรูดนะครับ สูตรคำนวณสูตรเลขวิ่งบน 3 ตัวเลขนะครับ ประจำงวดวันที่ 16/8/68 ลงครั้งที่ 2 ใน YouTube นะครับสำหรับผลงานนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้ไปที่ 013 นะครับ ผลออกมาคือ 852 50 นะครับ ก็ลงล่างนะครับ เลข 0 ไม่มาบนนะครับ แต่กลับไปลงล่างนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ สูตรตัวเลขก็มีการซิกแซกหลบหลีกได้นะครับ <laughs> ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็มาฟังคำเตือนก่อนที่จะไปรับชมสูตรแนวทางตัวเลขนะครับสำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์มาซื้อตัวเลขอะไรก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็รับชมรับฟังตามนี้นะครับ ทางช่องของเราก็นำแนวทางสูตรคำนวณมาเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ ก็เข้าใจตรงกันตามนี้สำหรับแนวทางก็ลงในหลาย ๆ สูตรนะครับ ชื่นชอบสูตรไหนก็ไปรับชมสูตรนั้นนะครับยึดเอาสูตรนั้นเป็นหลักนะครับ สูตรไหนที่หลุดบ่อยก็ดูๆเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางก็มีที่มาที่ไปนะครับ ก็อธิบายตามสูตรตามเนื้อหาตามความเป็นจริงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เข้ามาศึกษาดูสูตรตัวเลขนะครับสำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูดังนี้นะครับ 16/4/68 ออก 266 227 85 2/5/68 ออก 213 388 06 16/5/68 ออก 251 309 87 1/6/68 ออก 559 352 20 16/6/68 ออก 507 392 06 1/7/68 ออก 949 246 91 16/7/68 ออก 245 324 26 1/8/68 ออก 811 852 50 16/8/68 ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ตามที่ได้นำมาให้ดูได้ชมนะครับ สุดวันนี้ก็สุดหล่อก็มา คนหล่อก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเช่นเดิมนะครับ เช่นเดิม <laughs> พูดผิดพูดถูกนะครับ คนหล่อวันนี้ก็มาบรรยายให้คนชิเลชิลายได้รับชมรับฟังเช่นเคยนะครับ หล่อคนเดียวนะครับ คนอื่นชิเลหมดนะครับ ก็ มาดูเลขวิ่งบน3ตัวเลขในส่วนนี้ก็จะใช้หลักหมื่นบวก 10บนบวกหน่วยบนนะครับ ตรงนี้ก็ 7575 3 3 2นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกหลัก10บนบวกหน่วยบนก็จะเป็น5บวก6บวก3ผลรวมเท่ากับ14นะครับ ลงท้าย4ก็เลข4จากนั้น4ไปบวก1ก็เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับงวดถัดมาออก6 6 9 6 8 7 3 6นะครับ ก็เข้าไปที่เลข7นะครับ ก็เข้าไปที่เลข7นะครับ ก็เป็นการคำนวณย้อนหลังให้ดูก็จะเข้าดีนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกๆเดือนนะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้ ทางช่องของเรา ก็นำแนวทางมาให้ได้รับชมนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเช้านะครับ ก็มาบรรยายในช่วงเช้า ของวันที่เท่าไหร่ไม่รู้วันที่ 15 นะครับ วันนี้ ก็ เลขจอวันที่ 16/8/68 นะครับ ก็ มา บรรยายถ่ายทำคลิปวิดีโอในวันที่ 15 สิงหาคม 68 นะครับคลิปวิดีโอนี้ ก็นำ6 9 6 8 7 3 6นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับก็ใช้หลักหมื่น บวก 10 บนบวกหน่วยบนนะครับเป็น6บวก8บวก7ผลรวมเท่ากับ21ลงท้าย1ก็เลข1 1บวก1ก็เป็น2 2บวก2ก็เป็น4นะครับงวดถัดมาออก2 6 2 2 7 8 5นะครับก็เข้าไปที่ ร้อยบน10บนนะครับ เลขวิ่ง2ก็เข้าไปที่เลข2ในตำแหน่งที่2นะครับ ก็อาจจะมาล่างในบางครั้งนะครับสำหรับส่วนนี้ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหรือว่าท่านผู้ชมจะ ทางตัวเลขออกไปตาม แต่จะใช้เลขวิ่งคงที่ก็แล้วแต่นะครับเห็นสมควรซึ่งผมก็ ขยายออกมาได้เท่านี้นะครับ ก็อาจจะลดแต้มเพิ่มแต้มก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปพลิกแพลงเอานะครับ ตรงนี้ก็หลักหมื่นบวก10บนบวกหน่วยบนก็เป็น6บวก2บวก7ผลรวมเท่ากับ15นะครับลงท้าย5ก็เลข5 5ไปบวก1ก็เป็น6 6บวก2ก็เป็น8นะครับ งวดวันที่ 2/5/68 ในงวดถัดมาออก 2133880 6 เลข 8 ก็มาเข้า 10 บนหน่วยบน ส่วนเลข 6 ก็ไปลงล่างนะครับ มาเลข 6 นะครับ ก็อาจจะลงล่างได้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เพียงแค่เลขวิ่งบนอย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็นำ 2133880 6นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวก 10 บนบวกหน่วยบนเช่นเดิมตำแหน่งเดิม ก็จะเป็น1บวก8บวก8ผลรวมเท่ากับ 17 นะครับ ลงท้าย 7 ก็เลข 7 จากนั้น 7 ไปบวก 1 ก็เป็น 8 8บวก2เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 นะครับ 10 ก็เลข 0 วิ่งบน 3 เลขทำได้ 780 เมื่อทำมาออก 2513098 7 ก็เข้าไปที่เลขวิ่งบน คือเลข 0 ส่วนเลข 7 เลข 8 ลงล่างนะครับ ก็จะเข้า 8778 นะครับ ก็ลงล่างนะครับ ก็สูตรนี้ก็ไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ผมก็เอาคลิปไฟล์เดิมนะครับ มาบรรยายใหม่นะครับ แล้วก็ เพิ่มสูตรตัวเลขในงวดล่าสุดลงไปนะครับ คลิปวิดีโอก็จะต่อเนื่องจาก 13 นาทีก็จะกลายเป็น 14 นาทีประมาณนี้นะครับ เพิ่มมาอีก 1 นาทีในงวดใหม่ ก็มาบรรยายใหม่นะครับ ส่วนคลิปเสียงเดิมก็ลบออกแล้วก็มาบรรยายใหม่นะครับ ก็ทำตามกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับ เพราะว่าจะลงซ้ำวิดีโอเดิมไม่ได้นะครับ เพียงแค่เราต้องมาบรรยายใหม่ มีเสียงอะไรกดเยอะแยะนะครับในการทำ YouTube ก็รายได้ก็น้อยนิดนะครับ ไม่ได้มากมายอะไร ก็ ทำเพื่อใจรักเพียงเท่านั้นนะครับ ปกติก็ไม่ทำก็ได้นะครับสำหรับ YouTube ต่อไปก็นำ 25130987 นำมาตั้งนะครับ ก็เป็น5บวก0บวก9ผลรวมเท่ากับ 14 ลงท้าย 4 ก็เลข 4 4บวก1ก็เป็น 5 5บวก2ก็เป็น 7 นะครับ เลขวิ่งบน 3 เลขทำได้ 4 5 7 งวดถัดมาออก 5 9 3 5 2 2 0 ก็เข้าไปที่เลข 5 นะครับ ในตำแหน่งหลัก 10 บน ต่อไปก็นำ 5 9 3 5 2 2 0 นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวก 10 บนบวกหน่วยบนเช่นเดิมก็จะเป็น 5บวก5บวก2ตามตำแหน่งนะครับ ผลรวมเท่ากับ 12 ลงท้าย 2 นะครับ ก็เลข 2 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 2 ไปบวก 1 ก็เป็น 3 3บวก2ก็เป็น 5 นะครับ วิ่งบนทำได้ 2 3 5 งวดถัดมาออก 5 0 7 3 9 2 0 6 นะครับ เลข 3 ก็ไปเข้าที่หลักร้อยบน ส่วนเลข 2 ก็มาเข้าหลักหน่วยบนนะครับของ เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 3 ตัวท้าย ก็จะเข้าทั้ง 3 และ 2 นะครับ ออก 392 ตามวงกลมสีแดงที่ทำเป็นสัญลักษณ์ตัวเลขไว้นะครับ ครอบตัวเลขไว้ เพื่อให้ดูง่ายนะครับ ก็จะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับบางครั้งใช้ภาพนิ่งก็อาจจะไม่ถูกกฎเกณฑ์นะครับก็ต้องมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มาบรรยายเสียงด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวเลขขยับได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็นำ 50739206 นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ ตำแหน่งเดิมหลักหมื่นบวก10บนบวกหน่วยบนก็จะเป็น0บวก9บวก2ผลรวมเท่ากับ11นะครับลงท้าย1ก็เลข1จากนั้น1ไปบวก1ก็เป็น2 2บวก2ก็เป็น4นะครับก็ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปแล้วก็อธิบายตามเนื้อหาตามความเป็นจริงนะครับก็ เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับตรงนี้ก็ทำได้1 2 4นะครับ งวดถัดมาออก9 4 9 2 4 6 9 1นะครับเลข2ก็มาหลักร้อยบนเลข4ก็มาหลัก10บนนะครับตามที่ได้วงสีแดงไว้นะครับวงครอบตัวเลขไว้ ส่วนเลข1ก็ลงล่างนะครับให้สังเกตดีๆเลข1ก็ไปเข้าหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ ก็ ถ้าลงล่างส่วนมากจะมาหลักหน่วยล่างนะครับตามที่ดูซึ่งในงวดล่าสุดก็ ออก50เลข0ก็ จะไปอยู่ในหน่วยล่างนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีโอกาสที่จะถูกนะครับถ้ามาตามนี้ ต่อไปก็นำ9 4 9 2 4 6 9 1นำมาตั้ง ก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักหมื่นบวก10บนบวกหน่วยบนนะครับก็เป็น4บวก4บวก6เท่ากับ14ลงท้าย4นะครับเลข14ก็ลงท้าย4ก็เลข4เป็นตัวเลขแรกจากนั้น4ไปบวก1ก็เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับ งวดถัดมาวันที่ 16/7/68 ออก2 4 5 3 2 4 2 6นะครับก็เลข4ก็มาหลักหน่วยบนนะครับ ในตำแหน่งแรกเลยนะครับ ถ้า วิ่งเอาต่อเนื่องก็เป็น4 5 6 7ประมาณนี้นะครับถ้าไม่ข้ามจาก5เป็น7ก็เป็น4 5 6นะครับ4 5 6 7ไล่ประมาณนี้นะครับก็จะพลิกแพลงตัวเลข ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไป ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับก็ทำมาเป็นโครงสร้างไว้แล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็มีพายุฝนตกลงมานะครับก็พยายามถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ทันกับ เวลานะครับบางครั้งไฟก็ดับ ทำให้สัญญาณเน็ตไม่สามารถลงอัปโหลดลงได้นะครับในบางครั้ง ต่อไปก็นำ2 4 5 3 2 4 2 6นะครับนำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักหมื่นบวก10บนบวกหน่วยบนก็เป็น4บวก2บวก4ผลรวมเท่ากับ10นะครับลงท้าย0เลข0 0บวก1ก็เป็น1 1บวก2ก็เป็น3นะครับถ้าเป็น0 1 2ก็จะเข้าอยู่นะครับเลข2แต่เราข้ามไป2ก็เป็น0 1 3ทำให้ในงวดนี้ก็ไม่มาบนนะครับก็0ก็จะไปลงล่างนะครับในงวดล่าสุดออก8 1 1 8 5 2 5 0ตามที่ได้ดูนะครับ ถ้าเรียงเอา0 1 2ก็จะเข้าบนอยู่นะครับถ้าไม่ข้ามเป็น3ก็ ดูเอานะครับที่ทางตัวเลขต่อไปก็นำ8 1 1 8 5 2 5 0นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักหมื่นบวกหลักสิบบนบวกหน่วยบนก็เป็น1บวก5บวก2ผลรวมเท่ากับ8นะครับ จากนั้น8ไปบวก1ก็เป็น9 9บวก2ก็เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1นะครับวิ่งบน3เลขทำได้8 9 1นะครับ ถ้าเรียงตามตัวเลขก็จะเป็น890นะครับถ้าคิดว่า0มาอีกก็สามารถนำไปลุ้นได้นะครับ8ก็ทำตาม0นะครับข้าม2ตัวเลขก็เป็น891นะครับ ถ้าจะเอาติดกันก็เป็น890หรือท่านผู้ชมจะเอานำ0ไป ลุ้นอีกงวดก็แล้วแต่นะครับถ้าคิดว่า0มาอีก ก็เป็นแนวทางประจำงวดวันที่ 16/8/68 นะครับก็รอผลออกว่า <coughs> จะมีเลข8เลข9เลข1ติดเข้ามาใน3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือไม่นะครับ ก็บรรยายไปบรรยายมาก็จะมีเสียงที่ I love you นะครับทำให้เสียงหายไป ต้องไอเพื่อให้เสียงกลับมานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขวิ่งรูดก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้นนะครับ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไร ก็ให้เข้าใจตรงกันตามนี้ สำหรับสูตรต่างๆก็ลงไป จบ หลายสูตรแล้วนะครับชื่นชอบตัวไหนก็นำไปใช้ถ้าไม่ชื่นชอบก็แค่ไม่ต้องพิมพ์อะไรมาก็แค่นั้นนะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้ทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยสวัสดีครับ